ครับ ช่องดอนสายจ้วด ชาแนล มื้อนี้พามากินปลาเผา นี่ๆ เบิ่งครับ โตบักใหญ่เลยสองโต นี่ๆ ดูมีขนมจีนนำนี่ มามามากินด้วยกัน สิกินหมดบ่บุนี่ สักสองโต กินผู้เดียวเลยเด้นี่ สองโตนี่ คันมีอันแนวรองคอมันคือตาแซ่บดีเนาะมื้อนี้ มามาครับ มากินนำกัน ทำเพิ่งเสร็จครับ บ่ได้อันเฮ็ดให้เบิ่งตอนทำเลยครับนี่ ตอนกินเลยครับนี่ ไปตลาดเพิ่งกลับมาเมื่อกี้ก็เฮ็ด เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ น้ำจิ้มก็ตำเองครับผม ผัก เบิ่งผัก เบิ่งผักครับผม โอ้ คันแม่นมีแนวรองคอนำนี่ โอ้ สุดยอดเลยนี่ครับผม ว่าสิกินให้เบิ่งก็ยังคันกล้ากินอยู่ครับผม ต้องถ่ายให้เอฟซีเบิ่งก่อน มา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  นี่เบิ่งครับผัก นี่ผักแกล้ม นี่ คะน้า โหระพา ใบขี้เลื่อยครับผม มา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 กินด้วยกัน โอ้ แบบสิคิดฮอดบ้านฮอดซองเฮาเนาะ ปานใดแล้วโควิดมันสิหายจักเทื่อนี่ อยากกลับบ้านมาหาพ่อหาแม่เลยครับนี่ สิเป็นปีแล้วทันได้กลับบ้านเลย มาครับ มากินด้วยกัน เอ๊ะ กรุงเทพฯก็คือฝนสิตก มืดอึมครึมอยู่ครับผมนี่ มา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 กิน ปลาก็โตใหญ่ๆ เลยครับนี่ หาแต่แนวกินแต่ละมื้อแต่ละเว็น มาครับมา น้ำจิ้มก็ โอ้ ตำจักเผ็ดบ่เผ็ดเด้อนี่ครับ เบิ่ง เผ็ดคือสิเผ็ดอย่างคักล่ะครับนี่ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ มากินนำกันครับผม อย่าลืมกดซับสไครบ์ให้ช่องดอนสายจ้วด ชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ